เอาล่ะวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้ว AonglyTV แล้วผมโอเคต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับผม ARK ทะเลทรายนี่ผมก็ได้ไปรวบรวมนะฮะผมเคี่ยวมาจนครบเลยเขี้ยวที่หายากสุดน่าจะเป็นเขี้ยวพิษนะฮะผมรองลงมาก็เป็นเขี้ยวไฟนะครับแม่โคตรยากเลยแต่มังกรสายฟ้านี่เจอบ่อยมาก ก็เลยได้มาถึง32อันนะครับเราต้องใช้ชุบบอสอัลฟานะครับผมอย่างละ20นะส่วนไข่นี่ผมก็ได้มาโคตรเยอะเลยนี่เป็นไข่มังกรสายฟ้านะครับก็จะเป็นสีฟ้าอย่างนี้มันจะมี3แบบนะผมไข่มังกรโอ้โหตัวนี้เวล84เดี๋ยวจะลองเอามาฟักดูนะครับตัวนี้มังกรพิษนะครับสีเขียวนี่ได้มาเลเวล2กับ32แล้วก็52นะครับส่วนมังกรไฟนี่ได้มาอีกแล้วเลเวล56ก็ยังไม่สู้เลเวลที่ผมเอามาตัวแรกนะครับเอามาตัวแรกนี่เวล100เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟักไอ้มังกรสายฟ้ากันดูหน่อยเราต้องใช้แอร์ถึง11ตัวเลยนะครับถึงจะฟักมังกรได้นะครับนี่ให้ค่าสีฟ้าเขาลดลงนะครับอันนี้คือมันลงไวมากเพราะว่าผมปรับคูณมาต้องเติม pass นะครับผมถึงจะปรับคูณได้ผมเติมไป1เดือนเองนะครับก็คุ้มอยู่นะมันเล่นได้3 map นะครับผมแล้วก็ได้ God Mode แล้วก็ได้เลเวลคูณ2นะครับได้ปรับคูณได้ด้วยนะครับโอเค มาแล้วมังกรสายฟ้าโอเคส่วนใครที่ออกไม่ได้นะครับให้ออกเกมเข้าใหม่ดูนะครับผมมันก็หลุดออกมาแล้วนี่มังกรสายฟ้า อุ้ย ยังเอาสีเท่มากเลยนะทำไมผมได้แต่ตัวสีเท่เลยวะเนี่ยเก่าไว้ตัวนี้ก็ สีหมอกๆนะครับผม ในปีกมีลวดลายสายฟ้าอยู่ด้วยนะครับก็เท่เลยหน้าตาก็จะแหลมๆนะครับผมเหมือนกันไหมไม่เหมือนนะหน้าตาไม่เหมือนกันนะถ้าสายฟ้ามันจะมีความโล้นๆหน่อยเหมือนค้างคาวนะครับส่วนไอ้พิษ ส่วนไอ้ไฟเนี่ยมันจะมีความดุดันนะเหมือนมังกรที่แบบโหอันตรายอ่ะ <laughs> อวยพี่อวยเกินไปแล้วนะครับโอ้โหหยุดเลยอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาฟักไอ้มังกรสีเขียวกันต่อมังกรพิษนี่ ไข่มังกรพิษก็จะรูปร่างเป็นอย่างนี้นะครับถ้าใครติดบ้านก็ออกจากเกมเข้าใหม่นะผมเดี๋ยวมันก็หลุดมาแล้วมังกรพิษของผมโอเค ไอ้พวก skill พ่นเนี่ยมันสามารถโดนกันเองได้นะครับต้องระวังอันนี้นะครับผมนี่มังกรพิษก็จะสีแบบนี้สีเขียวๆนะครับส่วนหัวของมังกรพิษเนี่ยมันจะเป็นเหมือนงูนะครับผมเหมือนมีแม่เบี้ยแผ่ออกมานะครับเป็นอสรพิษนั่นเองนะครับผมแม่เข้าใจคนออกแบบเลยนะครับสุดยอดผมก็นึกว่าหน้าตามันจะเหมือนกันที่ไหนได้ไม่เหมือนนะครับไอตัวนี้มันจะมีความเป็นงูนะมีความเป็นแบบเหมือนดิโลอ่ะมันพ่นพิษได้นะครับเหมือนเอาหัวดิโลมาใส่เลยหัวใหญ่ๆด้วยดูดิเหมือนงูอ่ะผสมกันตาเขาก็จะเป็นไม่ใช่ตากลมนะไอ้พวกนี้จะเป็นตากลมๆนะครับผมเห็นไหมตากลมๆส่วนไอ้ตัวนี้ตามันจะเหมือนงูเห็นไหมนี่สังเกตดูดีนะครับเดี๋ยว นี่เห็นไหมมีลิ้นออกมาด้วยลิ้นสองแฉก ตาก็เป็นแบบเหมือนงูนะครับนี่ตาแหลมๆนะครับผมสังเกตได้เลยนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปสังเกตเนี่ยผมโดนมันเป่าตายไปหลายรอบแล้วนะครับ <laughs> ผมโดนมันเป่าตายไปหลายรอบแล้วนะครับผมกลัวจะโอ้โหออกมาได้จากตรงมังกรตรงนั้นนะครับแหมมังกรพิษนี่แหละตัวร้ายเลยของจริงนะครับเป่าทีเดียวตายเลยนะครับผมเอาละมังกรพิษของผมมาแล้วไปเดี๋ยวเราไปลองมังกรพิษกันหน่อยลองพ่นพิษใส่ไอ้พวกนี้ไปไหนกันหมดแล้วตายกันหมดหรือยังเนี่ยโอ้โหโดนเราเล่นงานหมดแล้วนะครับตรงนี้เกลี้ยงเลยนะครับ พิษพิษพิษโดนพิษหน่อย อุ้ยเป็นไงบ้างวะเนี่ยไม่เป็นไรเลยเหรอให้มันทนทานจัง <laughs> หรือว่าไม่โดน โดนเต็มๆอ้าววิ่งเลยครับ อ้าววิ่งเลย <laughs> โดนพิษครับผมโดนพิษโดนพิษโดนพิษโอเคตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับผมแต่ว่าพายุทะเลทรายเข้าพอดีนะครับเมื่อกี้นี้แทบมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับผมโอ้โห มาแล้วรวบรวมทีมโอเคทีนี้ก็มากันพร้อมทั่วหน้าเลยไม่รู้ว่าจะไปได้ไหมเดี๋ยวคงต้องลองในคลิปนี้นะครับผมนี่พวกอยู่ข้างล่างก็มีประมาณนี้นะครับผมนี่พวกบินก็นี่เลย <laughs> โกเลมไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่าก็ลองก่อนเอาเพื่อจะไปต่อยเสาทำไมล่ะโอเคชุบบอสอัลฟามันติคอมาเลยนะครับโอ้ยระดับอัลฟาเลยว่ะ เฮ้ยอย่างเอานะครับ โอ้ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะผมกลัวว่าจะยิงโดนไอ้พวกมังกรนี่มากเลยพวกมันตัวใหญ่ถ้ามันเข้าไปได้นะเดี๋ยวต้องดูกันครับแต่พวกนี้น่าจะเข้าไปได้แน่นอนผมคิดว่าโกเลมขอร้องโกเลมไปด้วยได้ไหมขอร้องเอาโกเลมไปแทงได้ไหมแม่ป่ะลุยกันเลย อุ้ย มาแล้วนะครับโอ้โหไวเวิร์นมาได้ครับผมแต่ว่าไอ้นั่นมาไม่ได้นะครับแม่จัดการมันเลยลูกชิบหายแล้ว มันมาแล้วเดี๋ยวพี่หลบก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิงพิษมามันยิงพิษใส่ลูกน้องผมเอาลูกน้องผมไล่ <laughs> ไปแล้วนะครับพวกนี้นิ่งเลยนะครับโอ้โหโดนลุมสกรรมโดยพวกแบบเนี่ยโดนลุมนะครับโดนลุมตามมานี่น้องๆโอเคเดี๋ยวปรับเป่ามาก่อนนะครับโอ้อัลฟาโดนมังกรผมลุมยำนะครับตอนนี้ มาแก๊งเรามาแล้วนะครับผมโอ้ยลงมาแล้วลงมาแล้ว ช็อตนี้ขอสักช็อตหน่อย เดี๋ยวหลบพิษก่อนโอ้โหกลัวยิงโดนไอ้ไดโนเสาร์เรามากเลยตอนนี้ตัวข้างล่างยังทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่ามันบินอยู่แม่โอ้โหโดนลุมยำไอ้แมนติคอร์โดนลุมยำนะครับผม ลุยเลยมึง let's go น้อง ผมพยายามจะค่อยๆยิงแล้วกันนะครับโอ้ยโอ้ยมันตีผมมาชั่วจริงไอ้พวกนี้ กด stop ไว้ก่อนโอ้โห wyvern ผมไม่นะเฮ้ยหมาผมนี่มาหมาผมตายโอ้โหหนอนยักษ์ โอ้โหผมไม่น่าพาพวกมันลงไปเลยนะครับ มันมีหนอนยักษ์ด้วยนะโอ้ทีนี้มันก็โดนลุมสกรรมกันเละเลยดิโอ้แย่แล้วนะครับ นี่โอ้ยโอ้โหไม่นะมังกร wyvern ผมยิงมังกรตัวเองตายโคตรเซ็งเดี๋ยวลงไปช่วยพวกนี้ก่อน โอเคยังรอดมาได้ใช่ไหมโอ้โหเลือดเหลือ400ตัวนี้ส่วนโทนี่ดากอนผมน่าจะเดี้ยงไปแล้วนะครับแล้วก็มังกรผมยิงตายไปตัวหนึ่งโหเซ็งเป็ด ไล่ยิงเลยครับทีนี้โอ้ย ยิงตอนมีจังหวะพอนี่แล้วก็ปล่อยให้มังกรกับเจนชีวิตเราจัดการไป <laughs> โดนลุมจิกโอ้โหจะแตงโม ไม่พี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจนะโอ้ยตายเลยนะครับน่าสงสารมากยิงโดนนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยน้องๆมาช่วยตรงนี้หน่อยไอ้หนอนมันลุมแล้วเนี่ย นี่ไอ้หนอนอยู่ตรงนี้ไอ้หนอนอยู่ตรงนี้ไหนแล้ววะมันมุดทรายไปแล้วนะครับโอ้มุดทรายมันตลบหลังทีเล็กเรามา พวกนี้มันต้องโดนนะพวกนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเรียบร้อยครับผมไอ้หนอนทะเลทรายเดี้ยงทีนี้ไปจัดการไอ้บอสแมนติคอร์ต่อเลยโอ้อาเจนกับไวเวิร์นเรานี่แบบงานดีเลยนะ ใช้ได้เลยแหละถ้าเอาอาเจนมาเยอะๆเนี่ยมาจิกตายเลยไอ้นี่ แมนติคอร์ยากของจริงครับผมแม่ถ้าผมไม่ให้พวกนี้ล่อไว้นี่ผมน่าจะตายหาไปแล้วนะครับโอเคหนอนยักษ์จะมาอีกไหมเนี่ยผมเชื่อมาแน่เดี๋ยวมันเสกมาอีกนะนี่ไล่ยิงอย่างเดียว ไม่อยากยิงเลยกลัวจะโดนไวเวิร์นตายนะครับเดี๋ยวให้ไวเวิร์นเล่นงานไปก่อน ยิงพอจำเป็นยิงพอจำเป็น นี่ไงยิงพอจำเป็นเหลือครึ่งหนึ่งแล้วครับผมเฮ้ยโอ้โหมันยิงพิษมา ชั่วแท้นี่แหมตัวบนพื้นเรายังทำไม่ได้นะครับผม จะเอาไงจะเอาไงครับโอ้ ยิงทีละนิดทีละหน่อย ยิงจังหวะที่ยิงได้พอ <laughs> ไวเวิร์นจัดการเลยไวเวิร์น <laughs> เฮ้ยเมนติคอร์โดนลุมยำครับ เป็นไงโอ้ไม่ ผมเสียดายมังกรเรียบร้อยผมมากโอ้โหไวเบิร์นผมตายไปแล้วอีกตัวหนึ่งเหลือแค่อาเจนทวิตนะครับแล้วก็ไวเบิร์นพิษ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยพิษพิษพิษวางนะ โอ้โห จัดการเลยน้อง เอาไว้มังกรผมติดมังกรผมติดโอเคผมคิดว่าน่าจะไหวนะครับแต่พวกข้างล่างนี่ล่อหนอนทะเลทรายไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วมังกรผมเกือบยิงโดน โอ้ยเดี๋ยวตักแตนตำข้าวโดนนะครับ โอ้มันบินโคตรไวเลยไอ้นี่ไวเวิร์นผมแทบบินตามไม่ทันนะครับดูดิจะหลบทำไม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  เฮ้ยหนอนยักษ์มาอีกแล้วหรือเปล่าโอ้โหคราวนี้กอเลมครับผมกอเลมครับผมกอเลม ไม่สนใจแล้วนี่ไม่สนใจแล้ว ยิงช่วยหน่อย ไอ้โกเลมมันเก๋านะ ไม่งั้นพวกตั๊กแตนตำข้าวผมตายหาแน่นอน โอ้โหมังกรไวเบิร์นลงมาช่วยแล้วครับชิบหายแล้วโอ้โห โกเลม3ตัว แย่แล้วนะครับ ถ้าผมโดนพิษแมงติคอผมน่าจะเดี้ยงเลยนะครับผมขอหลบก่อนแล้วกันไอ้พวกนี้จัดการไปชิบหายแล้วแมงติคอมันมุ่งเป้ามาที่ผมแล้ว แมงติคอตัวอะไรตายวะเนี่ย แองคิโลผมตาย เรียบร้อยผมแมงติคอเดี้ยง เย่พวกเราทำสำเร็จแล้วน้อง เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย ไม่เหลือผมแมนติคอโอ้โหสีแดงเลยนะเป็นตัวอัลฟานะครับ โคตรโหด โอ้โหเทคปลดเยอะมาก เฮ้ยพวกเรามารวมตัวกันหน่อย มันจบแล้วน้องโอ้โหอันนี้พวก engram นี่ก็สามารถเก็บได้นะครับ เย่เดี๋ยวขอไปดูหน้าไอ้บอสแมนติคอร์หน่อย โอ้โหไปไหนแล้ววะเนี่ยได้อยู่แถวนี้เลยนะครับยิงตกไปฝั่งนี้เมื่อกี้ นี่เลยนะครับผม การตี alpha boss เนี่ยมันทำให้จบเกมนะครับผมใน map ดี ใน map scorched earth นะครับนี่เรียบร้อย แมนติคอร์นอนเลยนะครับ เย่ มันจบแล้วล่ะ ขึ้นยานเหรอขึ้นยานเหรอโอ้ โอ้ <laughs> เย้เราทำได้นะครับคุณผู้ชม โอ้โห เสียงไม่ค่อยดังเลยตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมปรับขึ้นมาแล้ว ไปแมปไหนต่อแล้วทีนี้ ได้เป็นสีแดงเลยนะผมตัวนี้ โอ้โห intro แตกต่างจากอันเก่ามาก จบแล้วโอ้ยมาตกที่แมปไหนเนี่ยชิบหายอุ้ย รู้สึกว่าเราจะลงถ้ำนะครับ มีคนขำด้วย ขำทำไม เฮ้ย เอาแล้ว Aberration นะครับผม แม่ใต้ดินใต้พิภพ
You continue to impress, Survivor.
โห เสียงก็ดังเลยคนนี้มาทีไรเสียงก็ ดัง
As you have grown in strength,
นี่บอสแมนติคอร์ที่เราจัดการ ไปนะครับ
I have been searching Helena's memories,
โหดูร้ายมากเลยบอสตัวนี้
finding what I had forgotten all these long years.
ฮ่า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 
Her friends, and the journeys they had.
เราจะไม่ข้ามนะครับเดี๋ยวดู intro ไป ก่อน
Was it all for nothing?
นี่อันนี้น่าจะเป็นตัวเราหรือเปล่านะครับ
No. It had to be done, so that one day you could exist.
หรือว่าเฮลิน่า ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรวะ
Together you and I, we can put this right.
จะว่ามังกรก็ ไม่ใช่แต่ว่าอันนี้คือไวเวิร์นแน่นอน
You must travel onward, Survivor, for your greatest trials are still to come.
มีสอง คนด้วยเป็นไง เหมือนเขาจะเล่าเรื่องนะครับผมที่เขาผจญภัยใน Scorched Earth มานะครับ ทีนี้เราก็ตามเข้าไปนะครับ โอเค เรา <laughs> จบ2 map แล้วคุณผู้ชม เย้วู้ฮู้ ไม่รู้ว่ากลับออกไปไอ้ พวกสัตว์ที่บ้านผมมันจะเอากลับไปได้หรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเล่นต่อได้นะครับผมถ้าเราดาวน์โหลดตัวละครเก่านะครับ ทีนี้เราจะย้ายตัวละครเก่าไป Aberration ก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาตัวละครใหม่ไปเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับว่าจะทำยังไงต่อ โอเค เดี๋ยวขอกด End ไปเลยแล้วกัน เรียบร้อย เราจบ Scorched Earth มาเรียบร้อยนะครับ นี่เราสามารถไปดาวน์โหลดตัวละครแล้วก็ไปเล่น Aberration ได้เลย เอาตัวละครเก่าไปได้นะครับ เดี๋ยวผมลองโหลดตัวละครกลับไป ที่ตรงนี้ดูนี่เลยนะครับผม ดาวน์โหลด Survival นะครับ โอ้โห อยู่ตรงไหนวะเนี่ย น่าจะอยู่ตรงเสาแดงละมั้ง
This desert wasteland.
ข้ามเลย intro เริ่มเรื่อง ไหนน้องๆอยู่ตรงไหนกันเนี่ยโอ้โห อ๋อถ้าเล่นตัวละครเก่าไปเรื่อยๆไป map อื่นจบเกมไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเลเวลเพิ่มขึ้นเองนะครับนี่ เราสามารถอัพเลเวลขึ้นอีกได้เลยนะครับผมรอบนี้ เราสามารถโหลดตัวละครไปได้นะ โอเคสรุปคือยังอยู่กันหมดเลยนะครับผมเอาแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาลองอัพโหลดตัวละครดูนะครับว่าผมจะเอาสัตว์ไปได้ไหมรวมไป map อื่นนะแบบว่าใส่บอลไปนะครับผมตอนนี้ผมก็เอากุญแจมาเรียบร้อยครับผม 1,700 นะครับ hack craft มาเลยได้ไหมโอเค hack craft มาเลยครับอันนึง ในการที่จะเก็บของไม่ใช่ในการที่จะเก็บสัตว์นะครับผมแล้วก็ปาออกมาได้เนี่ยเราต้องมีแท่นชาร์จอันนี้ด้วยนะครับโอเคจี้ใส่เลยนะครับผม <laughs> จี้ใส่ขาเลยนี่มาไวเวิร์น ไอ้มังกรมันขยับเมื่อกี้นี้ เก็บใส่เรียบร้อยคราวนี้เราจะปาออกมามันปาไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเราต้องมีไฟฟ้าใช้ด้วยนะครับนี่เลยเราจะมาอยู่กันตรงนี้นะครับตรงที่มีไฟฟ้าแล้วก็วางแท่นชาร์จนะครับผมที่ต้องเสีย 1,000 กุญแจนะโอ้โหนะครับผมเอาเดี๋ยวลองปาลองดูทีนี้ยังไม่ได้นะครับเราต้องเอาไปชาร์จก่อนนี่ เราต้องรอให้ไอเวลาเสียงเหลืองนี่หมดก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเวลาเหลืองๆหมดนะเวลาหมดแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวลองมาใช้ดูทีนี้เอาตัวอะไรดีนะเอาอาเจนทวิตเหรอ <laughs> เอามาลองก่อนนะครับ นี่เป็นไงนะครับผมต้องรอให้เวลาเหลืองๆมันหมดด้วยนะครับตอนเอาเข้าไปชาร์จนะ นี่พอเราจะเก็บก็เก็บอย่างนี้นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับผมเราต้องออกไปไกลได้ไหมออกไปไกลจากตรงนี้ได้ไหมจะปาได้ไหมนะครับสมมุติออกมาประมาณนี้คือแบบว่าไม่ต้องถือไปอ่ะฮึบ ไม่ได้นะครับโอ้ย นี่มันถึงจะออกมาได้นะครับชิบหายแล้วโกเลมนะครับผม อ้าวโกเลมหลับไปแล้วนะครับสำหรับสัตว์ที่พ่วงออกมาแล้วนะครับผมแล้วมันสลบนะครับผมให้เราออกเกมเข้าใหม่นะทีนี้เราก็สามารถเก็บสัตว์ได้แล้วนะครับเดี๋ยวลองไปอัพโหลดตัวละครดูหน่อยคราวนี้ เราจะมาอัพโหลดที่เสานะครับผมนี่เลยอัพโหลดตัวละครเดี๋ยวลองดูนะครับว่าสัตว์ที่บ้านผมจะไปด้วยได้ไหม นี่เรียบร้อยครับผมทีนี้ก็กดยกเลิกหรือเปล่าอ๋อต้องกดยกเลิกนะครับผมมาทีนี้ผมจะไปดาวน์โหลดตัวละครให้ผมใส่ The Island ดูว่ามันจะมีไอตัว Cryopod ของผมไปด้วยไหมลองมาดาวน์โหลดดูนะครับ พอเราอัพโหลดเสร็จมันก็จะขึ้นมาให้ เราดาวน์โหลดเลยนะครับผม
Are you the one?
Cryopod ผมเฮ้ยไม่ Cryopod ผมนี่ Cryopod มาด้วยไม่ได้ผมมาได้แค่ตัวเราอะนะ โอเคได้สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยเลยกันครับสำหรับวันนี้เราก็มาจบบอส Manticore นะครับผมเราจบไป2 map แล้วนะครับตัวละครก็ level up ขึ้นมาสำหรับวันนี้ bye bye ครับผมไม่เจอกันใหม่นะครับ